สุวัจน์มอบพระชัยเมืองนครราชสีมาให้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเพื่อเป็นกำลังใจให้เกิดความสำเร็จในการบริหารประเทศชาติ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 2 กรกฎาคม นายสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรีนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.อดิศร เนาวนนท์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ได้มอบพระชัยเมืองนครราชสีมาให้กับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ คณะรัฐมนตรีสัญจร ครั้งที่ 4/2567 ณ หอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 1-2 กรกฎาคม 2567นายสุวัจน์ ลิปตพัลลภกล่าวว่าในโอกาสที่นายกรัฐมนตรีได้มาประชุมคณะรัฐมนตรีที่โคราชและใช้สถานที่ภายในมหาวิทยาราชภัฏนครราชสีมาในวันนี้ ทางมหาวิทยาลัยก็ได้มอบพระชัยเมืองนครราชสีมา ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลพระชัยเมืองนั้นถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดนครราชสีมามีอายุหลายร้อยปี และชาวจังหวัดนครราชสีมาก็ได้นำมาสร้างอีกหลายรุ่น สร้างแต่ละครั้งก็จะมีพี่น้องประชาชนนำไปบูชาเพื่อการเป็นสิริมงคล ถือว่าเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ก็ได้มอบให้ท่านนายกรัฐมนตรี ขอให้พระชัยเมืองนครราชสีมาได้ให้พรท่านนายกรัฐมนตรีให้ท่านมีกำลังใจทำงานเพื่อบ้านเมืองประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาต่างๆ นายสุวัจน์กล่าวว่าพระชัยเมืองมีความเก่าแก่เป็นพระที่มีอักขระจารอยู่บนองค์พระ ปกติพระพุทธรูปผิวขององค์พระก็จะเรียบๆแต่ของพระชัยเมืองจะมียันมีอักขระที่จารไว้บนองค์พระ ซึ่งตนก็ได้อธิบายความพิเศษความศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านนายกรัฐมนตรีฟัง นายสุวัจน์กล่าวว่าบรรยากาศในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรครั้งนี้ Move and Tone เศรษฐกิจเมืองโคราชก็คึกคักโรงแรมเต็มหมดร้านอาหารร้านค้าอะไรต่างๆ แต่ว่าภาพรวมการประชุมคณะรัฐมนตรีก็คงจะได้มีการสะท้อนปัญหา สะท้อนโครงการสะท้อนโอกาสสะท้อนอะไรที่สามารถจะต่อยอดผมว่าใน4จังหวัดนครชัยบุรีคือนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์ และสุรินทร์มีพื้นฐานของเศรษฐกิจมีวัตถุดิบที่รัฐบาลสามารถนำไปต่อยอดให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่ม GDP ให้กับประเทศวัตถุดิบที่ว่านี้ก็คือสินค้าเกษตรซอฟต์พาวเวอร์และแหล่งท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นวันนี้สินค้าเกษตรซอฟต์พาวเวอร์และท่องเที่ยวคือปัจจัยหลักที่จะกอบกู้เศรษฐกิจในดินแดนของ4จังหวัดที่มีครบถ้วนซึ่งจะต่อยอดอย่างไรการที่คณะรัฐมนตรีมาประชุมที่นี่ ท่านรัฐมนตรีทุกกระทรวงข้าราชการก็จะเป็นประโยชน์และนำไปสู่นวัตกรรมหรือนำไปสู่โครงการอะไรที่สามารถจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย